มาค่ะ มาแก้วิธี กระเป๋าแบะนะคะ กระเป๋าแบะออกมาอย่างเงี้ยโชว์แผงในนะคะ ทีนี้เราจะมาแก้ปัญหานะคะ แกะตรงนี้ออกมานะคะ แกะ2ชิ้นนี่แหละ แล้วก็ถ้ามีเกล็ดนะ ถ้ามีเกล็ดนะคะ อันนี้ขยายเกล็ดออกมาให้กว้างหน่อยนะคะ ขยายเกล็ดนะคะ ออกมาประมาณสักครึ่งนิ้วค่ะ ไม่เยอะนะ ครึ่งนิ้ว นะคะ แล้วทีนี้เราก็มาจับ ตรงเนี้ย จับตรงเนี้ยคือเอาเนื้อผ้าเข้ามาหน่อยนะคะ ให้สีขาวอ่ะหลุบเข้าไปข้างในหน่อยนึงค่ะ ประมาณครึ่งนิ้ว เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเอาอันเนี้ยงุ้มลงหน่อยนะคะ ให้เหมือนคล้ายๆกับตัวขาวเนี่ยลึกเข้าไปหน่อย เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เย็บ เราก็โน้ตไว้นะคะ ว่าเอาเข้าไปกี่นิ้ว เสร็จแล้วเราก็มาทางนี้ค่ะ เราก็มาดูช็อคที่เราขีดไว้อะ เนี่ย ช็อคขีดไว้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยช่างซ่าขีดไว้เนี่ย เนี่ยค่ะ มาดูตรงนี้ก่อน มันไปตามเป้าที่เราโน้ตไว้ไหม เนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็มาเอาที่เราอันเนี้ยเข้า เห็นไหมคะ เราก็จะเหมือนคล้ายๆกับมูฟตัวนี้ลงมาหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็มาตั้งลำใหม่นะคะ ทีเนี้ย เอาให้ตึงนะคะ เอาให้ตึง เราก็จับดูว่า เอาให้ตึงนะคะ ยึดให้ตึงค่ะ เนี่ยค่ะ ยึดให้ตึงนะคะ เนี่ยค่ะ ยึดให้ตึง ยึดให้ตึงนะคะ พอยึดให้ตึงแล้วเราก็ พอยึดให้ตึงแล้วเราก็มาเย็บด้านนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บคืนเอวนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งฝั่งนี้เราทำแล้ว นี่ไงคะ เนี่ย อันนี้เราไปรีดลงนะคะ เพราะว่าเราแกะเพื่อปล่อยผ้าไม่ให้มันปิ้นนะคะ อันนี้คือลักษณะของเดิมที่เรา หลบไปข้างในอ่ะ เห็นไหมคะ ที่ช่างซ่าม้วนเข้าไปข้างในอ่ะ ตัวแผงนอกน่ะ เอาเข้าไปข้างในสักประมาณสักนิ้ว ครึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็มาจัดระเบียบข้างบนนะคะ เห็นไหม แล้วทีนี้เวลาเย็บคืนนะคะ อันนี้ให้ตึงนะคะ เนี่ย ช่วงนี้มาช่วงนี้ให้ตึงนะคะ เมื่อที่ลูกค้าเอามาแก้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เวลาใส่แล้วเสียบุคลิกค่ะ เราต้องจับผ้าให้ตึงก่อน ตึงนะคะ หลังจากเราไล่ผ้าแล้ว คือเอาตัวนอกอ่ะ กบเข้ามาข้างในอีกประมาณสักครึ่งนิ้วอ่ะ ทั้งฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เวลาเย็บขึ้นอ่ะ สังเกตอันนี้ต้องตึงนะคะ ให้เสมอกับ ความเป็นไปได้ของหน้าผ้าเขาเนี่ย แล้วตรงนี้แกะออกหน่อยค่ะ เพราะว่าล้างเสร็จแล้วก็จะทำให้ไอเนี่ยดึงไปอย่างนี้นะคะ สาเหตุก็คือแก้ไขอย่างนี้นะคะ ช่างซ่าแก้ไขอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เอาเนื้อผ้า ข้างนอกด้านหนึ่งหลบเข้าไปประมาณครึ่งนิ้วอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ไม่ต้อง หลบเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ครึ่งนิ้วตัวนอกอะ แล้วก็เย็บเข้าไป แล้วก็เก็บคืนลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เวลาเขาใส่มันก็จะเก็บทรงจะไม่ปิ้นออกมา เนี่ยเห็นไหมคะ ยังไงก็ไม่เห็นค่ะ แต่ก่อนนี้เห็นแล้วนะคะ สีขาวออกมาแพรมแล้วนะคะ แล้วก็ไปรีดอันเนี้ย แล้วก็ไปรีดรอยใหม่ให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเอายัดเข้าไปข้างในประมาณครึ่งนิ้วแล้วค่ะ นี่นะคะ เทคนิควิธีแก้ไขแล้วก็เก็บสภาพเดิมให้เขาหัวเราแกะออกมาไงเราก็เย็บคืนนะคะ นี่คือเทคนิค กระเป๋าแบะกระเป๋าแก้กระเป๋าแบะให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ อัน เดี๋ยวช่างซ่าจะไปให้ดูตรงนี้ปึ๊บ แขนนี่เห็นไหมคะ ลักษณะของเขามันเป็นแขนยาว เขาอยากได้สั้น สั้นนี่สังเกตนะคะ ถ้าบานไปเราเอาเข้านะคะ เอาเก็บริมเข้านะคะ เก็บสมมุติว่าเราจะอันเนี้ยยางยืดเงี้ย สมมุติมัน12แต่ต้นแขนของเขามันแค่16วงรอบนะ16นิ้ว8 2 16นะคะ สมมุติอันนี้มัน20กว่า เราก็ต้องเก็บให้ได้8 2 16นะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องเก็บเข้าไปนะคะ หมายถึงตัดผ้าแต่ช่วงนี้นะรักแร้ไม่ต้องไปตัดนะคะ เอาช่วงที่บานไปถึงชนรักแร้ก็พอนะคะ เสร็จแล้วก็ไปโพ้งริม แล้วก็เย็บคืนเหมือนแขนธรรมดานะคะ เทคนิคถ้าบานไปต้องเก็บออกนะคะ อย่ากวนไปถึงรักแร้นะคะ แค่เย็บไปชนรักแร้เฉยๆค่ะ ที่เหลือตัดทิ้งนะคะ เพราะว่า ลักษณะบล็อกยางยืดมามัน